ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์พลิกคาดไปเป็นที่เรียบร้อยครับโดยเฉพาะบอลในย่านอาเซียนครับล่าสุดเกิดประเด็นดราม่าสุดเดือดในวงการฟุตบอลอินโดนีเซียเมื่อแฟนด่ายับครับตั้งประเด็นแข้งโอนสัญชาติไม่รักชาติเป็นไปได้ยังไงถึงขั้นที่ทางสมาคมของพวกเขาต้องเร่งออกมาแถลงการด่วนก่อนที่จะเกิดเหตุวุ่นวายเกินไปกว่านี้นะครับเท่านั้นไม่พอครับยังพลิกคาดอีกครับเมื่อจับประเด็นได้ชัดเจนครับว่าหนึ่งในนักเตะทีมชาติไทยอย่างนิโคลัสมิเคลสันนี่เหลือจะเชื่อนะครับว่ามี เอฟ ซี เป็นอินโดนีเซียนะครับที่คลั่งรักเขาเป็นอย่างมากเป็นไปได้ยังไงมาติดตามกันแล้วก็ยังมีสถานการณ์อัปเดตของทีมชาติไทยนะที่ต้องแก้ปัญหาแบบรายวันนะครับสำหรับ อี ที อี หลังเควินดีโรมรัมนะครับถอนตัวเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บแต่การแก้ปัญหาของอาจารย์ก็ทำให้แฟนบอลอุ่นใจได้อย่างชัดเจนนะครับพร้อมทั้งมาเกาะติดกระแสของแฟนฟุตบอลเลบานอนก่อนที่ไทยจะเจอกับเลบานอนเนี่ยเขามีความคิดอย่างไรมาดูกันนะครับแล้วมาอัปเดตทีม ยู ยี่สิบสาม ปีรวมไปถึงทีม ยู ยี่สิบ ปีของเราด้วยนะครับคุณผู้ชมและถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นพลิกคาดกลายเป็นกระแสใหญ่สุดๆไปแล้วนะครับโดยเฉพาะวงการฟุตบอลในย่านอาเซียนนะผมขอเริ่มที่ประเด็นของทีมชาติอินโดนีเซียก่อนครับล่าสุดเนี่ยเกิดดราม่าใหญ่อีกแล้วนะครับกับเรื่องราวของแฟนฟุตบอลอินโดนีเซียที่ไม่พอใจครับผู้เล่นโอนสัญชาติหรือแปลงสัญชาติอย่างมิดฮิวเกอร์นะครับที่มีการขอถอนตัวออกจากทีมชาติอินโดนีเซียก่อนเกมนัดสำคัญระหว่าง ญี่ปุ่นและก็ซาอุดิอาระเบียเรื่องนี้นะครับลุกลามใหญ่โตนะครับถึงขั้นที่ทางสมาคมฟุตบอลของอินโดนีเซียเนี่ย ต้องเร่งออกข่าวนะครับปรามแฟนบอลของตัวเองว่าให้หยุดโจมตีนะครับกองหลังที่มีค่าตัวแพงที่สุดในย่านอาเซียนได้แล้วนะครับ คือเล่าแบบนี้สาเหตุที่แฟนอินโดไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ ดาวเตะจาก เอฟ ซี ทเวนเต้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับแฟนอินโดก็รู้นะครับแล้วก็ ลุ้นให้เจ้าตัวหายเจ็บให้ทันเวลาเพราะว่าเดี๋ยวต้องเจอกับทั้งญี่ปุ่นกับทั้งซาอุเนี่ย ถ้ามีซิลเกอร์อยู่เนี่ยทีมจะแกร่งขึ้นแน่นอนนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ดีนะครับ ข่าวในทิศทางของเจ้าตัวดูดีขึ้นเพราะว่าได้กลับมาลงสนามกับ เอฟ ซี ทเวนเต้ เจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาแฟนอินโดก็ตีฆ้องร้องป่าวเลยว่านักเตะแปลงสัญชาติของฉันกำลังจะมาช่วยแล้วแต่สุดท้ายนะครับกลายเป็นว่า อยู่ดีๆนะครับมิเทลเกอร์ก็ประกาศขอถอนตัว ออกจากทีมชาติอินโดนีเซียซะอย่างนั้นนะครับเล่นเอาแฟนบอลไม่พอใจเกี่ยวกับเคสนี้นะเพราะว่าเกมดังกล่าวเนี่ยนะครับ นักเตะแปลงสัญชาติของอินโดได้ลงสนามถึง แปดสิบสี่ นาทีนะครับ แปดสิบสี่ นาทีมันก็คือสภาพร่างกายกลับมาสมบูรณ์อะไรทำนองเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าแฟนอินโดนี่ด่ายับเยินเลยนะครับว่าโหนักเตะโอนสัญชาติไม่รักชาติบ้างไม่ได้เจ็บแต่ถอนทำไมไม่เห็นความสำคัญเอาเงินไปแล้วไม่ยอมมาเตะให้อะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับจนกลายเป็นว่าทางสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียเนี่ยก็ต้องเร่งออกมาปรามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งผมพูดเลยนะว่าวันนี้เนี่ย ประเด็นเรื่องของการถอนตัวทีมชาติโดยเฉพาะในช่วงฟีฟ่าเดย์เนี่ยเดือนพฤศจิกายนนะผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะมันอาจจะเป็นเพราะว่าโปรแกรมลีกกำลังเข้มข้นหรือเปล่าไม่รู้หลายชาติเขาก็มีการถอนตัวกันเอาผมยกตัวอย่าง เคสง่ายๆอย่างล่าสุดเนี่ยของเราก็มีการถอนตัวอย่างเดอะถอนเควินดีโรมรัมนะครับเรื่องนี้ผมว่าเป็นกระแส talk of the town อยู่แล้วนะครับการถอนตัวของเควินดีโรมรัมเพราะว่าก็ไม่ได้เกินคาดสักเท่าไหร่แต่การถอนครั้งนี้ของเควินเนี่ยเขามีหลักฐานว่าเขาเจ็บจริงๆนะครับแล้วก็มีหลักฐานแบบเป็นภาพสแกนเลยอะไรเงี้ย แฟนบอลหลายท่านเข้าใจนะครับแล้วก็ตัวอีชิเองก็เข้าใจกับสถานการณ์นี้แต่เพียงแค่ว่าตัวของเควินน่ะเขามีประวัติของการถอนตัวเยอะไงวันนี้ก็เลยได้รับฉายาแบบเดอะถอนแบบเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียวจนกว่าที่เควินจะจะมาติดทีมชาติแล้วเป็นขาประจำนะครับฉายาเดอะถอนเนี่ยก็คงจะหายไปแต่ตอนนี้โอ้โหตอนนี้พูดถึงเควินทุกคนเรียกถึงเดอะถอนทั้งหมดซึ่งแน่นอนครับมันก็มีประเด็นพลิกคาดเหมือนที่ผมเกริ่นไว้ต้นคลิปว่าเฮ้ยเอาจริงๆครับกลายเป็นว่านะ แฟนฟุตบอลอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะมาปลื้มนักเตะไทยเราหนึ่งคนนะอันนี้เป็นเป็นประเด็นเซอร์ไพรส์นะผมสังเกตมานานแล้วว่าเอ๊ะทำไมเพจฟุตบอลของอินโดเนี่ยชอบโพสต์ภาพของนักเตะทีมชาติไทยคนนี้ในช่วงหลังเป็นอย่างมากนอกจากภาพของชนาธิป สรงกระสินธ์นี่คือคนที่ได้ขึ้น กับเพจอินโดมากที่สุดคนหนึ่งเขาเนี่ยปลื้มและก็คลั่งรักทางด้านของนิโก้นิโคลัสมิเคลสันครับคือแน่นอนแหละนะครับปัจจัยหนึ่งคืออินโดนีเซียเองเนี่ยพยายามโพสต์นักเตะไทยว่าเป็นลูกครึ่งอะไรทำนองนี้นะครับหลักๆแต่ว่า เอาตรงๆนะครับตัวของนิโก้เนี่ยนะครับมีจุดเด่นเรื่องของฝีเท้าและที่สำคัญหน้าตาหล่อเหลาด้วยนะครับก็ไม่แปลกที่จะมี เอฟ ซี นอกนอกประเทศไทยโดยเฉพาะในย่านอาเซียนประกอบกับเรื่องราว story ของนิโก้เนี่ยกลายเป็นที่โจษจันนะครับว่านักเตะลูกครึ่งไทยรายนี้นะครับค้าแข้งอยู่ในยุโรปก็จริงอยู่ในลีกเดนมาร์กลีกรองก็จริงกับโอบีโอเดนเซ่แต่นักเตะลูกครึ่งไทยรายนี้นะครับมีความรักในประเทศชาติมากๆนะครับเราจะเห็นทุกครั้งเลยว่าถ้าเขาไม่เจ็บหนักจริงๆหรือไม่ถึงขั้นแบบเจ็บสุดๆเนี่ยเขาพร้อมที่จะบินมาช่วยทีมชาติไทยอยู่เสมอนะครับแม้กระทั่งในศึกอาเซียนคัพนิโก้ก็บอกว่าอยากจะมาเล่นเนี่ยครับผมว่าอันนี้มันเป็นจุดขายอย่างหนึ่งที่ชนะใจคนไทยแล้วซึ่งแน่นอนนะครับประเด็นของนิโก้เนี่ยนะอย่างที่บอกว่า เอ่อทางอินโดก็มีประวัติในการปลื้มนักเตะไทยเราหลายคนนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่านิโก้เป็นหนึ่งคนที่ก็มักจะถูกนำไปเปรียบเทียบนะครับกับตัวโอนสัญชาติของอินโดนีเซียอยู่เสมอเรื่องนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าเรื่องของการถอนตัวหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยถ้ามันไม่สมเหตุสมผลเนี่ยผมว่ามันมีโอกาสโดนด่าสูงแต่ถ้าผมนำมาเปรียบเทียบกับเควินดิโรมลัมกับมิทิวเกอร์เนี่ยผมว่าประเด็นมิทิวเกอร์น่าสนใจเพราะว่าเขาเนี่ยกลับมาลงสนามได้แล้วแต่เขาเลือกไม่มา ช่วยอินโดนีเซียนะครับในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อส่วนเคสของเควินดีโรมลัมผมว่าให้เป็นหน้าที่ของโชคชะตาดีกว่านะครับได้ทำงานเรื่องของพรหมลิขิตเนี่ยอะไรอะไรมันก็ไม่สามารถไปขัดขวางหรือขวางกั้นได้นั่นเองนะครับซึ่งคุณผู้ชมคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยซึ่งผมก็ต้องรายงานนะครับว่าทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับก็ยังคงเดินหน้าลงทำการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับภายใต้การคุมทัพของอาจารย์มาซาทาดะอิชิอิซึ่งแน่นอนนะครับการแก้ปัญหาของกุนซือชาวญี่ปุ่นเนี่ยชัดเจนนะครับว่าเขามีแผนสำรองไว้เป็นที่เรียบร้อยเควินถอนก็เรียกวันชัยจารุนงคารนะครับดาวเตะจากสโมสรทูแบงคอกยูไนเต็ดเข้ามานะครับชดเชยในตำแหน่งที่ขาดหายไปซึ่งแฟนบอลปลื้มมากนะผมเช็คกระแสแฟนบอลไทยบอกโอเคคนนี้เล่นดีคนนี้พัฒนาการดีมากนะครับโดดเด่นมาตั้งแต่ระดับเยาวชนและตอนนี้ก็ไต่เต้าขึ้นมากลายเป็นกำลังหลักสำคัญของแบงคอกไปแล้วนะครับโดยเฉพาะในรายการ เอ ซี แอล ทู เกมนัดล่าสุดก็ทำประตูได้ด้วย
ครับใช่ครับรู้สึกไงบ้างครับกับการถูกเรียกมาติดทีมชาติในครั้งนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในนามทีมชาติชุดใหญ่ครับผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็แบบคือก็คาดหวังแบบว่าอยากให้ทีมชาติไทยได้อ่าเก็บชัยชนะทั้งสองนัดครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่ดีครับผม
เอ่อใช้เมื่อวานเห็นว่ารู้ตอนสามทุ่มแล้วแล้วมันปุบปับเหมือนกันเอ่อคิดว่าอะไรที่เราเราแบบเตะตายฉีกให้ฉีกเลือกมาครับ
ครับผม ครับผม ผมก็น่าจะแมตช์ล่าสุดนี่แหละครับที่ผมได้ทำผลงานก็คือก็คือยิงได้ลูกหนึ่งด้วยและแล้วก็แบบน่าจะมันโค้ชไปดูด้วยน่าน่าจะเป็นลูกนี้แหละครับแล้วก็แบบด้วยวันนั้นเล่นรุกและรับด้วยครับก็เลยอาจจะเข้าตาของโค้ชครับผม
ห่างหายจากทีมชาติไปนานเหมือนกันติดล่าสุดคือชุดยูยี่สิบสาม
ใช่ครับ
มาวันนี้ชุดใหญ่แล้ว
ครับผม
เป้าหมายเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ตั้งเป้าหมายก็คืออยากติดทีมชาติไปเรื่อยๆครับก็ผมคิดว่าอยากทำผลงานให้ดีที่สุดครับก็ทั้งในนามทีมชาติและนามอ่าสโมสรครับผมก็อยากทำให้ดีครับผม
อ่าในสองเกมเนี้ยเรามองคู่แข่งเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ก็คู่แข่ง คู่แข่งก็ดูแบบ แข็งครับผม เพราะว่า เพราะว่าเรา เราก็จะประมาทเขาไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะผมมองว่าเขาก็น่าจะเตรียมมาเจอทีมชาติไทยอย่างแน่นอนครับผม
นะครับทุกอย่างมันก็คือชัดเจนนะและส่วนเรื่องของการเตรียมตัวของทีมชาติไทยมันก็เป็นระบบเป็นแบบแผนนะครับวันนี้เนี่ยลงฝึกซ้อมแบบเข้มข้นแล้วนะครับก่อนที่จะลงสนามเจอกับเลบานอนซึ่งผมเองนะทำคอนเทนต์เรื่องของพี่น้องบอลไทยเนี่ยก็แอบไปส่องในมุมมองของแฟนบอลเลบานอนมาเหมือนกันว่าก่อนเกมที่จะเจอกับทีมชาติไทยมันมีกระแสอะไรที่น่าจับตามองและจะนำมาเล่าเป็นข่าวได้นะครับเรื่องหนึ่งที่ต้องนำมาใช้คุณผู้ชมก็คือผมเช็คดูแล้วนะครับแฟนบอลของเลบานอนเนี่ย ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่กับการที่จะต้องเดินทางมาอุ่นเครื่องกับทีมในย่านอาเซียนนะครับบอกอย่างนี้ได้เลยนะคือเลบานอนเนี่ยหลังๆก็เป็นเหมือนขาประจำนะปีที่แล้วก็เจอกับไทยใครจำกันได้ในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็แพ้ไทยไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าแฟนเลบานอนส่วนใหญ่เองเนี่ยรู้สึกอยากให้ทีมของพวกเขาเนี่ยหาทีมแกร่งๆมาอุ่นเครื่องนะครับเพราะว่า เลบานอนนะตอนนี้เนี่ยนะครับเดือนที่แล้วก็พลาดอุ่นเครื่องไปเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของสงครามอะไรทำนองนี้เนาะแล้วครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ทีมชาติไทยเพราะว่าแฟนเลบานอนมองว่ามันยังมีอีกหนึ่งเกมคือเจอกับเมียนมาด้วยนะครับซึ่งเขามองว่าการอุ่นเครื่องกับทีมในย่านอาเซียนเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยได้พัฒนาสักเท่าไหร่แต่ถ้าผมอนุมานนะตอนนี้นะผมมองว่า เกมกับไทยเนี่ยเลบานอนโอเคนะครับแต่ว่าไปอุ่นเครื่องกับเมียนมาเนี่ยทางเลบานอนไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเพราะว่าการได้อุ่นเครื่องกับทีมนี้อาเซียนในห้วงเวลาที่ชาติใหญ่ๆเขาไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสามผมว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆแล้วนะแล้วประกอบกับผมมาเช็คดูสถิติ ระหว่างทีมชาติไทยกับเลบานอนเองก็น่าสนใจครับคุณผู้ชมสถิติเนี่ยชี้ชัดเลยนะครับว่าการโคจรพบกันในช่วงห้าเกมหลังสุดระหว่างไทยและก็เลบานอนนะครับน่าจับตามองเนาะนัดล่าสุดเจอกันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพเนี่ยเราชนะ สองหนึ่ง ย้อนกลับไปปี สองพันสิบสี่ นานหน่อยนะครับไทยเนี่ยเป็นฝ่ายเปิดบ้านแพ้เลบานอนไป สองต่อห้า ในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะแล้วก็ไปเยือนเขาก็แพ้ ห้าสอง ตอนปี สองพันสิบสี่ ย้อนกลับไปปี สองพันเก้า เนี่ยไทยเปิดบ้านชนะเลบานอน สองประตูต่อหนึ่งในการอุ่นเครื่องนะครับแล้วก็มีเคยเจอกันในการคัดบอลโลกนะครับเมื่อปี สองพันหนึ่ง นู่นเลยนะครับไทยเนี่ยเสมอเลบานอน สองประตูต่อสอง เล่ากันแบบนี้นะครับประวัติไทยกับเลบานอนเนี่ยถือว่าเป็นชาติที่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยถือว่าก็เจอกันบ่อยนะแต่ผมยอมรับอยู่หนึ่งข้อว่าวันนี้เนี่ยนะครับด้วยศักยภาพของทีมชาติไทยทั้งการเล่นในบ้านนะครับการที่ทีมชาติไทยมีนักเตะที่ เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมีกุนซือที่ยอดเยี่ยมอ่ะผมว่ายังไงไทยเกมนี้ได้เปรียบคู่ต่อสู้อยู่แล้วไม่รู้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเคสนี้นะผมว่าเลบานอนได้เยอะนะครับ ranking เขาน้อยกว่าเราเราตอนนี้ ranking ดีกว่าตั้งเยอะนะครับแต่เขาอาจจะไม่ปลื้มที่ต้องมาอุ่นเครื่องในชาติย่านอาเซียนนั่นเองแล้วก็มันอาจจะเป็นการไขข้อกระจ่างนะว่าเออเดือนพฤศจิกายนที่เขาวางอุ่นเครื่องไว้กับเวียดนามเนี่ยก็เป็นเคสนี้ก็ได้นะไม่รู้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับผมเนี่ยกำลังจะพูดถึงอีกหนึ่งเคสที่ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวก็คือทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่านะให้จับตามองเลยทีม ยู ยี่สิบสาม ปีนี่แหละ คือผมว่าการทำงานอ่ะเขาชัดเจนเขามีแบบแผนนะครับแล้วก็มีรายงานว่าการฝึกซ้อมครั้งล่าสุด ภายใต้การคุมทัพของนิชิกายะเองก็เน้นในเรื่องของการครองบอลการผ่านบอลให้เกิดความแม่นยำเป็นหลักนะครับหนึ่งในนักเตะอย่างชวันวิทย์แซ่เล้านะครับจากสโมสรพรามแบงคอกบอกว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่มีชื่อติดทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม การมีชื่อครั้งนี้แตกต่างจากครั้งที่แล้วแม้จะรู้สึกตื่นเต้นแต่ลดลงไปบ้างและจะพยายามทำให้เต็มที่ผมโฟกัสในสนามอย่างเดียวทำหน้าที่ให้ดีที่สุดผมอยากเป็นเหมือนพี่ต้นธีรศักดิ์เผยพินายและอยากจะพัฒนาตัวเองในการซ้อมให้ได้ทุกครั้งนะครับทีม ยู ยี่สิบสาม ผมพูดได้เลยนะว่าดูยาวๆนะครับตอนนี้มันอาจจะยังไม่มีเกมอุ่นเครื่องหรือการแข่งขันอย่างเป็นทางการแต่ค่อยๆสร้างค่อยๆดำเนินไปผมว่าเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเท่านั้นไม่พอครับยังมีประเด็นเรื่องของทีม ยู ยี่สิบ ปีนะครับที่ลงฝึกซ้อมอยู่ที่แคมป์บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีเนี่ยซ้อมต่อเนื่องเป็นวันที่สองนะครับนี่ก็เป็นอีกชุดที่เตรียมตัวได้ดีนะครับ หนึ่งในคนที่ออกมาเปิดเผยและให้สัมภาษณ์ก็คือในส่วนของจิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์ครับตัวรุกจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับกล่าวว่าเกมที่เราเจอกับอิรักก่อนหน้านี้ในรอบคัดเลือกนะยังต้องปรับอีกเยอะเลยพวก speed เรื่องการจบสกอร์พละกำลังและเราก็ยังต้องปรับอีกหากจะต้องไปเล่นในระดับเอเชียนะครับตัวของจิรพงศ์บอกว่าตอนที่เห็นผลจับสลากรู้สึกตกใจเหมือนกันที่ต้องเจอกับทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้แต่มาถึงตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับต้องสู้อย่างเดียวเพื่อดูว่าเราจะอยู่ในระดับไหนสู้กับพวกเขาได้แค่ไหนเราจะได้ประเมินและพัฒนาตัวเองอย่างไรผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนั่นเองนะครับโดยทีมฟุตบอล ยู ยี่สิบ ปีไทยเนี่ยนะครับมีการเก็บตัวในช่วงนี้แล้วเดี๋ยวจะมีเกมอุ่นเครื่องสองนัดก็คือวันที่สิบห้าเจอกับสโมสรเกษตรศาสตร์ F.C. และนัดที่สองเนี่ยจะเจอกับสโมสรโปลิศเทโรนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่ ต้องให้กำลังใจแล้วก็ต้องติดตามแบบห้ามกระพริบตากันเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ